เดินทางมาถึงแล้วครับผม ครับสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมครับตอนนี้เสี่ยไป๊ก็ เดินทางจากอุบลนะครับไปส่งรถอยู่โคราช แล้วก็ ตีมารับเอา ดี ซี เก้าสามเฮาอยู่ขอนแก่นครับ อยู่อำเภอกระนวนตำบลหนองโกจังหวัดขอนแก่นนี่แหละนะครับ เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับเอารถขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะกินข้าวกินน้ำก่อนก็จังสิออกเดินทางนะครับ เดี๋ยว พักเครื่องแป๊บหนึ่ง เอารถขึ้นเรียบร้อยครับผม หลังจากมาเกี่ยวอยู่ขอนแก่นเป็นเวลา ครึ่งเดือนนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โทรเอิญเอาน้องมาครับครับเอาเสี่ยไป๊มาครับส่วน อ่าอำพลนะครับ กับคุณดัน เดินทางตั้งแต่เมื่อวานยังมือแรงครับ เนื่องจากว่ารถเพิ่นมันมีไฟถ่ายมีหยังครบนะครับ เพิ่นก็เลยไปยังมือขึ้นยังมือแรงได้นะครับส่วนของผมบ่มีไฟบ่มีหยังเลยบ่ได้ต่อไว้นะครับ ก็เลยต้องใส่รถสไลด์น้ำเดือกอ่ะอ่าโดยความปลอดภัยของตะของน้ำนะครับ ความปลอดภัยของตะของ ในการเดินทางนะครับ ถ้าเกิดมันพลาดมากความเสียหายมันก็เกิดนะก็เลย เลือกที่จะใส่รถสไลด์มากกว่านะครับ อืม ตอนนี้ก็เอาคืนเมื่อแล้วครับพวก ชิ้นงานชิ้นอะไรที่ถอดออกอะขน คืนเมื่อแล้วเต็มเลยนี่ อะไรหลายๆชิ้นนะครับนู่นกองอยู่นะครับ เอาดินขอนแก่นเมื่อน้ำพี่น้องรัดเรียบร้อยนะครับ รัดเรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัย ในการเดินทางนะครับ เก็บขึ้นหมด ส่วนนี่ครับหางพ่วงก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ขนย้ายรถเกี่ยวนะครับที่อยากจะใช้บริการ เสี่ยไป๊นะครับ นี่ ต่อสมพงษ์ นะครับ ก็สามารถ เอิ้นใส่ได้นะครับ รถประจำการอยู่ หน้าเยี่ยหน้าซวงนะครับ สามารถเรียกเพื่อนได้ เข้าไปในเฟซเพื่อนก็ได้เข้าไปในเพจเพื่อนก็ได้วิทยา วิทยาหยังเฮ้ยลืม วิทยาตันตุเออเนี่ยครับหรือต่อสมพงษ์นั่นแหละครับ นี่ เข้าไปได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือโทรมาหาผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะโทรเช็คโทรถามให้นะครับโทรมาเอาเบอร์น้ำผมก็ได้นะครับนี่ละพี่น้อง สามารถลากได้ทั้ง ทั้งอ่าสลีหรือเทรลเลอร์ลากนะครับแล้วก็ขนตัว รถเกี่ยวเข้าได้ในค่าเดียวนะ บ่ได้ เสียเวลาอย่างหลายเลยนะครับบ่ต้องลากน้ำกลนนะครับนี่ ทั่วประเทศครับขนย้ายทั่วประเทศไปได้หมดว่าแต่เอิ้นไส้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินของเฮานำนะครับ เพราะว่ารถเพิ่นก็มีประกันชั้นหนึ่งนะ นี่หลังจากที่ เกี่ยวเสร็จก็โทรเอิ้นเอาน้องมาหับเอาของมาหับเอารถครับดู ซาก เปลี่ยนเมื่อหลายครับเปลี่ยนเผ้าข่างสองข่าง นะครับพร้อมเสื้อเปลี่ยนหมอกใหม่เลยนะครับปีหน้า คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกเบิ่งทรงแล้ว นะครับ อ่าแขน มอเล่กดสายพาน ตัวเดินกับเปลี่ยนใหม่นะครับเมื่อสายพานไปอีก สองเซนนะครับ สายพานสองเซน ก็ต้องไปเคลียร์ ทางพุ่นนี่อะไร นะครับแล้วก็ล้อเกียนนะครับ ชุดล้อเกียน หลัง ชุดนี้นะครับเปลี่ยนออก โรลเลอร์ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ รุด แล้วก็ค้างนุ่น รุดคือกัน นะครับก็เปลี่ยนออก คุณดันครับ ทิ้งทวนมือสุดท้ายไหมพี่น้อง เบิ่งดิล่ะ โอ้คุณดันเฮ็ด เรียบร้อยเลยถอยตำ ต้นมะกอกครับ ตึงหักเลย เดี๋ยวยังไปสิไปไล่เคาะไล่เตียว ลูกพ่วงหางพ่วงก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ นี่ ผูกผ้าแดงเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้ ผ้าแดงก็ได้เบ้า ได้เว้าของหลานมาผูก ยามมื้อคืนบ่ต้องติดไฟครับ ติดไฟแต่ยามมื้อเว้น เดี๋ยว สิกินข้าวก่อนพี่น้องก่อนสิออกเดินทางครับ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากไว้นำครับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งเฮาครับผม ทุกอย่างรัดเพื่อความปลอดภัยหมดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ